vivo X Fold 3 Pro อยู่ที่นะทุกคนโอ้ยตื่นเต้นมากนะ แล้วจะบอกว่านี่คือเครื่องเดียวนะ ที่อุ้มคิดว่าสามารถจะแข่งเนี่ยสูสีกับลูกรักนะ OPPO Find N3 ของอุ้มได้นะตอนนี้ค่ะ อุ้มเนี่ยคลาดกันมาหลายรอบมากนะ ก่อนจะบินไปจีนนะคะ ใน week หน้า มาแกะให้ดูกันก่อนเลย คลิปนี้จะค่อนข้างสั้นนะคะ เพราะว่าเน้นแกะก่อนนะ แล้วเดี๋ยวขอแยกอีกคลิปหนึ่งเพราะว่านี่ก็โอ้จะ3 ทุ่มแล้วทุกคนมากันเดี๋ยวแกะกันเลยนะคะ ด้านหน้ากล่อง vivo X Fold 3 Pro มีโลโก้ไซส์แบบนี้นะมาดูกันจะบอกว่าไม่มีใครมีเลยนะ ยังไม่เห็นมีใครมีเลยกรีดกันเลยนะคะ เป็นคนแรกๆในประเทศไทยนะโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น ได้มาเท่าไหร่ ต้องมีคนอยากรู้แน่นอน เฮ้ย เราจะกรีดทำไมอ่ะไม่เป็นไรเรากรีดไปแล้วเนาะงั้นกรีดต่อให้เสร็จ <laughs> มันมีตัวเปิดอยู่ตรงนี้นะคน ได้มาเท่าไหร่นะคะ ได้มาแพงได้มาแพงแต่อยากได้มาก เพราะว่าอะไรเหรอ 1 2 3ยังไม่เห็นทุกคน ทุกคนยังไม่เห็นนะว่ามันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวขอดึงออกมาก่อนนะ แอบให้ดูได้ป่ะ แอบให้ดูได้ป่ะ เห็นไหมนี่สีขาวเว้ย ลงทุนมากนะ สีขาวนะคะ ครั้งนี้และแน่นอนขอเปิดข้างในดูก่อนนะยังมาครบถ้วนนะคะ ตัวนี้ชาร์จเร็วแบบเร็วมาก 120 วัตต์นะคะ 120 วัตต์นะ หัวชาร์จให้มาครบถ้วน สายอะแดปเตอร์นะคะเป็น USB Type C to USB Type C นะคะ ให้มาครบถ้วนเช่นเดียวกัน และในกล่องนี้มีอะไร ไปดูกันอ๋อมีการ์ดมาด้วย การ์ดตัวนี้นะคะใช้ได้ที่ประเทศจีนนะ ก็ใช้ในไทยไม่ได้นะคะ แล้วก็จะมีตัวเคสมาให้ที่จิ้มซิมทำไมจิ้มซิมหลุดอย่างนี้วะที่จิ้มซิมสุดหลุดออกมาด้วยนะคะ แล้วก็อุ้ยเฮ้ยเคสสวย เคสดูดีเลยอ๋อยทำเคสดีทำเคสดี แต่ว่ามีเฉพาะด้านหลังนะคะแบบนี้เดี๋ยวมาดูกันนะว่าใส่แล้วเป็นไงบ้างค่ะ ไม่รอช้าไม่รอช้ามีหลายเรื่องนะต้องคุยกันนะคะ ขอแกะเลยนะ ไปพร้อมๆกันนะ มันแกะจริงๆเนี่ยมันต้องดึงออกนะคะ แต่ว่าไม่อยากให้ตัวนี้มันพังเนาะขอสไลด์แล้วกัน สไลด์ได้ไหมได้เอามาพร้อมยัง1 2 3โอ้สวย เฮ้ย แกด้านหลังมันเป็นแบบคือดูในกล้องอ่ะอาจจะไม่เห็นเดี๋ยวทำไงให้เห็นดีวะเอ้ยเห็นไหมมันจะเป็นแบบคล้ายๆกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมี texture นะคะ จริงๆชื่อของมันอ่ะมันเป็นลมแบบว่าขนนกอะไรแบบเนี้ยแต่มันจะมี texture นะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเห็นไหมไม่ค่อยเห็นเลยว่ะเดี๋ยวต้องไปเดี๋ยวไว้ไปถ่ายนะคะ ในแสงให้ดูอีกที แล้วเบามากขออนุญาตลองพับดูบางมากทุกคนบางมากเบามาก แต่ว่าต้องบอกก่อนนะคะ มันจะมี 2 รุ่นเนาะตัวนี้เป็น vivo X Fold 3 Pro นะคะ ตัวที่เบาที่สุดในโลกตอนนี้คือ vivo X Fold 3 นะ ก็คือตัวเล็กนะคะ ตัวนี้หนักเท่าไหร่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปชั่งให้ดูนะคะ แต่เดี๋ยวขอเทียบกับตัว Find N3 เฮ้ย แกมันสวยว่ะเฮ้ย อ่ะขอเปิดเครื่องแป๊บนึงเดี๋ยวมาคุยกันโอเค งั้นมาเปิดกันที่สังเวียนเลยแล้วกันนะคะ ซ้ายมือของอุ้มคือตัว vivo ขวามือของอุ้มก็คือ oppo นั่นเองค่ะ ลูกรักของอุ้มนะ เดี๋ยวมาดูว่าลูกรักจะต้องเปลี่ยนค่ายหรือเปล่านะให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ หน้าจอด้านหน้าแน่นอนนะฝั่ง vivo นะคะ ก็จะยาวกว่า แล้วก็มีขนาดที่ใหญ่กว่านั่นเองนะคะ มากับหน้าจอด้านนอก 6.53 นิ้วค่ะ ส่วน oppo เนี่ยจะมากับหน้าจอด้านนอก 6.31 นิ้วนะคะ จอสวยทั้งคู่เลย เดี๋ยวนี้เนี่ยมาเล่นนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีนะคะ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง แต่ถ้าเอาจากขนาดก่อนแล้วกันเนาะ ก็ต้องบอกว่าฝั่ง vivo นะคะ ค่อนข้างทำขนาดเนี่ยได้ดีนะ อาจจะรู้สึกว่ายาวไปนิดนึงนะคะ ถ้าใครเนี่ยใช้ oppo มาเนี่ยแล้วก็ชอบที่มันอ้วนๆนิดนึงนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสเกลเนี่ยที่คุณชื่นชอบสำหรับอุ้มเองนะ จริงๆอุ้มเนี่ยยังชอบนะคะ หน้าจอของ oppo มากๆ เพราะมันจะกว้างนะ คล้ายๆกับแบบใช้ iPhone นะคะ มันจะกว้างกว่า เดี๋ยวต้องมาลองใช้ vivo ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้คือสำหรับหน้าจอด้านหน้า ทีนี้ค่ะเดี๋ยวเปิดข้างในให้ดูกันเลยละกัน อันนี้เป็น oppo ก่อนนะฟึบ ลายนิ้วมือเยอะมากเปิดให้ดูนะคะ อันนี้เป็น vivo บ้างแป๊บ สิ่งที่สังเกตได้เลยตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ก็คือเราจะรู้สึกว่าทั้งคู่เนี่ยจัดการเรื่องของรอยพับได้ดีมากๆ ถ้าให้อุ้มเทียบแบบนี้นะคะ ก็ต้องเทียบกับค่ายเกาหลีใช่ไหมก็ต้องบอกว่าทั้ง2ตัวเนี่ยทำได้คลีนสุดๆไปเลยนะคะoppo เนี่ยใช้มา น่าจะ 8 เดือนแล้วมั้ง นี่คือรอยที่เกิดขึ้นนะคะส่องตรงๆกับตัวไฟให้ดูเลยนะ อยู่ประมาณนี้นะคะ vivo วันนี้เพิ่งเปิดเป็นครั้งแรกเป็นไงบ้าง เนียนกิฟนะเนียนกิฟนะคะ บางมาก บางมากๆ เฮ้ยทำน้ำหนักได้ดีจริงๆนะ ไหนๆก็พูดเรื่องน้ำหนักและชั่งให้ดูเลยแล้วกันนะคะ หลายๆคนน่าจะอยากรู้ว่าเทียบกันแล้วเป็นไงบ้าง เอา oppo ละกัน oppo หนักเท่าไหร่ มาดูปึ๊บ 258.3 กรัมนะคะสำหรับ oppo vivo หนักอยู่ที่ 246.7 ห่างกันประมาณ 10 กรัมนะประมาณ 10 กรัมนะคะ ถามว่ารู้สึกไหม รู้สึก ไม่ใช่รู้สึกที่น้ำหนัก แต่รู้สึกที่ความหนานะ oppo เนี่ยเขาจะมาในทรงที่ค่อนข้างจะหนานิดนึงนะคะ คือเมื่อก่อนมันก็ไม่หนาเท่าไหร่หรอก แต่ว่าพอ vivo เอยนะคะ Honor เอยพัฒนามาก็จะรู้สึกว่า vivo เนี่ยทำได้บางกว่าค่อนข้างเยอะมากๆเลย เดี๋ยวให้ดูหน้าจอนะคะ ตอนเปิดมาใกล้ๆ เทียบกันนิดนึง เป็นไงบ้าง สังเกตดูว่าสิ่งที่เห็นชัดเจนเลย vivo เขาจะมากับทรงเหลี่ยมนะคะ มุมๆเนี่ยเหลี่ยมทุกมุมเลยนะ แล้วก็จะรู้สึกว่ามันเหลี่ยมแบบเป๊ะๆแบบนี้เลยนะคะ เปิดหน้าจอมาค่ะ หน้าจอของ vivo ตัวนี้นะ จะอยู่ที่ 8.03 นิ้วค่ะ เป็น Foldable LTPO AMOLED Display นะคะ ซึ่งฝั่ง oppo เองเนี่ย มันจะมากับจอที่ค่อนข้างมน เห็นไหมคะ มันจะมนกว่านะ แล้วก็ถ้าเทียบกันประมาณนี้นะคะ ขอบเหรอ ก็จะรู้สึกว่าฝั่ง vivo บางกว่า พื้นที่ของหน้าจอจริงๆเนี่ย ฝั่ง vivo ชนะไปเลยเนาะ 8.03 นะคะ เทียบกับ 7.82 สเปคอะเรื่องหนึ่ง แต่อยากให้ดูพื้นที่การใช้งานจริงๆดีกว่านะคะ ว่าพื้นที่ของตัว oppo เนี่ยเหลือน้อยกว่านะ vivo ค่อนข้างเยอะเลยนะคะเดี๋ยวผมเทียบตัวรอยพับให้ดูด้วย รอยพับไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะคะ ดีมากทั้งคู่เลย ทีนี้อย่างหนึ่งที่เทียบไปดูนะคะ ก็คือเวลาที่เราวางกับโต๊ะ ซึ่งมันเป็นประเด็นสำคัญนะสำหรับคนที่ใช้งานนะคะ เดี๋ยวให้ดู อันนี้คือความกระโดกกระเดกของฝั่ง Oppo นะคะ เพราะว่ากล้องเนี่ยมันค่อนข้างจะหนามากนะ ทีนี้ vivo เป็นไงบ้าง ก็กระโดกกระเดกแต่ว่าไม่เท่านะคะ ตัวกล้องเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างบางกว่านะคะ เห็นได้อย่างชัดเจนเนาะ อารมณ์ประมาณนี้ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ ความบางเป็นยังไงบ้าง อ่ะดูข้างๆกันดีกว่านะคะ ถ้าให้เทียบกันดูด้วยตาก็ชัดเจนแล้วเนาะ ฝั่ง vivo กินขาดเลยนะคะ vivo เนี่ยทำได้บางตอนกลาง 5.2 มิลนะคะ Oppo 5.8 มิล แล้วก็ตอนพับ จริงๆตอนพับเนี่ยถ้าในสเปคอะตัวเลขอะไม่รู้สึกว่าต่างกันเยอะ แต่เวลาจับก็ค่อนข้างต่างเหมือนกันนะคะ vivo เนี่ยจะอยู่ที่ 11.2 นะ Oppo จะอยู่ที่ 11.7 มิลนะคะ เพราะฉะนั้นหลายคนอาจจะอยากรู้ว่า เอ๊ะ ไหนพี่อุ้มบอกว่า vivo มันทำได้เบาที่สุด ต้องบอกว่าตัวนี้คือตัว Pro นะ มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัว vivo X Fold 3 นะคะ ตัวนั้นเนี่ยถือว่าเป็นจอพับได้ที่เบาที่สุดในโลกเนาะ แต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่าอย่างอุ้มเองเนี่ยอาจจะอยากได้ในเรื่องของสเปคกล้องนะคะ ที่ค่อนข้างจัดเต็มนิดนึง อีก point หนึ่งที่ vivo โคตรเก่งเลยว่ะ ก็คือตัวนี้ทำได้บางแบบนี้นะคะ รอยพับดีนะ จัดการเรื่องของดูดิ ไม่เหลือเลยเลยนะ ก็คือสามารถหนีบกระดาษได้สบายๆนะคะ ฝุ่นไม่เข้าแบบนี้ และกันน้ำตัวนี้ IPX8 นะจ๊ะ IPX8 เนี่ยก็จะช่วยทำให้เรานะ อุ่นใจมากขึ้นสำหรับเองเนี่ยที่ตัวกล้องนะ DJI พังมาแล้วเพราะว่าโดนน้ำตอนนี้ขยาดมากนะคะ หวาดกลัวมากอย่างน้อยเดี๋ยวขอ IPX8 มานิดนึงแล้วกันเนาะพอจะเป็น USB Type C อยู่ข้างล่างนะคะ ถือในมือประมาณนี้เลย ตัวนี้มาพร้อม GMS นะคะROM ตอนนี้นะจะเป็น ROM จีนนะคะ Global ข่าวว่าจะมาไทยนี่ไม่รู้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอ vivo จะไปคุยกับเขาเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้สามารถลง Play Store ได้เลยนะคะ ลง Play Store ได้เลยแบบนี้นะ อุ้มก็ลงมาแล้วนะคะ เรียบร้อย ก่อนจะแวะไป test กันต่อนะคะ ขอเล่าเรื่องกล้องนิดนึงละกัน ตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับเลนส์ ZEISS แน่นอนนะ มีโลโก้มาขนาดนี้ค่ะ เลนส์หลักของเขานะคะ จะมาพร้อมกับความละเอียด 50 ล้านพิกเซลค่ะ มากับเซนเซอร์นะขนาด1ส่วน 1.3 นิ้วค่ะ ไม่ถึง 1 นิ้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูคุณภาพภาพว่าถ่ายออกมาเนี่ยถือว่า work มากๆเลยทีเดียวนะทุกคน แล้วก็ยังมีเลนส์นะคะที่เป็น Periscope Telephoto นะ ตัวนี้ค่ะความละเอียดถึง 64 ล้านพิกเซลค่ะ ตัวนี้เนี่ยทางยาวโฟกัส 70 มิลเนาะ Optical Zoom อยู่ที่ 3 เท่า แล้วก็มีเลนส์ Ultra Wide นะคะ 50 ล้านพิกเซลนั่นเอง ส่วนกล้องด้านหน้านะคะจะอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลเนาะ ก็เรียกว่าให้มาจัดเต็มนะคะ แล้วก็ใครเนี่ยที่ชอบใช้ฟังก์ชันนะ เช่นสมมติเซลฟี่นะคะ แล้วกดตรงนี้ปุ๊บแล้วเปิดอะไรมาแบบนี้ก็สามารถใช้งานได้นะคะ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยอุ้มลองถ่ายรูปแบบเล่นๆ อันนี้เนี่ยยังไม่ได้อัปเดตด้วยนะ อันนี้ลองให้ดูกันก่อนนะคะ เร็วๆ เฮ้ย คุณภาพดีมาก อันนี้คือปิด beauty ไปเลยนะ คุณดูดิ โห โคตรเก่งเพราะว่ามืดมากนะ นี่คือลองแบบมืดๆให้ดูเลยนะคะ ว่าถ่ายออกมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง มิติภาพเอยอะไรเอยเนี่ยเชื่อว่าออกไปนะคะ กลางแดดเนี่ยจะต้องแบบสวยมากๆ เดี๋ยวนี้เนี่ยขอไป test ให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือชิปเซ็ตนะ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3 นะคะ ให้แบตมา 5,700 มิลลิแอมใหญ่มากนะ Oppo 4,805 นะคะ นี่ 5,700 มิลลิแอมเนาะ สามารถชาร์จเร็วนะคะ ได้ที่ 100 วัตต์ แล้วก็ wireless charge นะได้ด้วยนะที่ 50 วัตต์นั่นเองค่ะ มีสีให้เลือกคือสีขาวกับสีดำแบบนี้มาเร็วๆก่อนละกัน ตัวนี้นะคะ อย่างที่บอกไปว่าได้มาแพงนะ ที่จีนเนี่ยสตาร์ทอยู่ที่ประมาณ 50,000 กว่านะคะ ที่ไทยก็บวกบวกบวกเข้าไปนะคะ ประมาณนี้นั่นเอง แต่ว่าเฮ้ย น่าใช้ว่ะ น่าใช้มาก ขออนุญาตจบแค่นี้ไป test ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันน่าจะมาคลิป เพราะอะไรรู้ป่ะ เฮ้ย ลืมบอก เรื่องสำคัญเลย ตัวนี้มีชื่อนะคะ มีชื่อเล่นๆกันว่า vivo i4 เป็นเพราะอะไร เดี๋ยวอุ้มจะมาต่อนะกับ Mac ให้ดูนะคะ กับ iMac ให้ดูว่ามันมีฟังก์ชันบางอย่างเว้ย ทั้ง AirDrop นะคะ ก็มี แล้วคุณสามารถ port หน้าจอของ Mac อะมาใส่นะคะในเครื่องนี้ หรือว่าคุณนะจะเอาหน้าจอเครื่องนี้ไปใส่ใน iMac ก็ได้ ใน MacBook ก็ได้ จะเป็นขนาดนั้นจริงเปล่า เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ขอประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันไปแล้ว สวัสดีค่ะ